สวัสดีครับ FC ช่อง P.Pattaya Channel ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่สวนบ้านพีพัทยาเนาะ อยู่กับเพื่อนคู่สวนเลยนะครับวันนี้ สังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับว่า อยู่กับใครเอ่ย เจ้าเก่าครับไม่ไปไหนเลยนะครับ ก็งูเขียว มรกตเขียวพระอินทร์อะไรอย่างนั้นนะครับ อยู่คู่กับต้นกล้วยผม <laughs> ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวเดิมครับตัวเดิมไม่ไปไหนเลยนะครับตัวนี้ ถือว่าเป็นงูเจ้าที่เจ้าทางแล้วกันเนาะ ผมเป็นคนกลัวงูจนตอนนี้หายกลัวงูแล้วครับเป็นเพื่อนกันไปแล้วนะครับ เราไม่ตีเขาไม่ทำอันตรายเขานะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะซูมไปใกล้ๆนะครับว่าเขาอยู่ ตรงต้นกล้วยนี่นะครับโอ้ยอยู่กับกล้วยน้ำว้าด้วยเอ้ยไม่ใช่เลย กล้วยหอมทองครับ นี่เป็นออก เป็นรอบที่สองแล้วนะครับหอมทองนี่นะครับ ว่าไง บ๊ายบาย ดูเขามองเรามา ขนลุกเลยฮะ ตัวใหญ่แล้วนะเราเนี่ยฮะ กลัวนะเจ้าของสวนนะรู้ป่ะ ให้เห็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับแต่อย่าไปให้เห็นตามพื้น นะครับ เราก็ต้องระมัดระวังนะครับอยู่ด้วยกันให้ได้อยู่ด้วยกันนะครับ นะ เห็นประจำเลยนะครับเขาจะไม่ไปไหนเลยนะครับอยู่นี่แหละ ผมก็คิดว่าเขาไปกันแล้วนะครับเมื่อก่อนมีอีกตัวหนึ่งนะครับคู่เขา นะครับที่เคย featuring กันในสวนนะครับไปดูคลิปย้อนหลังได้แต่ตอนนี้ คู่ featuring เขาก็ตายนะครับไม่รู้เป็นอะไรตายผมก็เอาไปฝัง พอฝังเขาก็เหมือนกับอยู่เฝ้ากันในนี่เลยนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกันนะจะทำอันตราย เขากลัว เขามองมาตัวใหญ่มากอุ้ย ขนลุกเลย ไม่รบกวนละไปละ หลังจากดูงูแล้วก็มาดูกล้วยแทนนะครับ นี่ฮะยังแก่ยังไม่สุกนะฮะไว้รอให้เหลืองแล้วก็ค่อยตัดนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับ ที่เจองูแล้วครับนั่นนะครับ อันนี้คือไม่ได้เขียวหางไหม้นะครับเขียวไหม้มีพิษร้ายแรง อันนี้คือเขียวพระอินทร์ไว้งั้นนะครับ นี่ครับดอกนางแย้มนะครับกำลังแย้มให้เห็นนะครับ นี่ครับ กำลังออกพร้อมกัน2ดอกเลยนะครับ รอต้อนรับเลย มาอยู่ในกระต๊อบเขาได้ไงล่ะลูกฮะ <laughs> เนี่ยดูสิ action ในถ่ายรูปด้วย เมื่อก่อนกลัวงูพอเจอแล้ว หายกลัวแล้วทุกวันนี้ ไปหลบไปไปอยู่ในป่าไปเข้าไป เดี๋ยวจะรดน้ำต้นไม้แล้วฮึบชุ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 บไปเลยลูกไปเลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้ไปแล้วไปแล้วนุ่นไปแล้วไปแล้วรู้ภาษาด้วย <laughs> เนาะ อันเนยเตอ ไปเนอะ นี่แหละครับ ชีวิตชาวสวนกับคนกลัวงู เห็นเขาจนไม่กลัวแล้วทุกวันนี้นะครับมันเป็นอย่างนั้นเลยเนาะ <laughs> เมื่อกี้ก็ ไปแล้ว ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วไปหลบหลบไปหลบไปอ๋อหนนขึ้นต้นไม้ อ๋ออยู่ตรงนั้นนะขึ้นต้นไม้ไป นู่นขึ้นต้นพยุงนู่น โอเค อยู่ตรงนั้นแหละ <coughs> ดีแล้วดีแล้วอยู่ให้เห็นชัดๆนะจะได้ไม่ต้องกลัวนะ รู้ภาษาแล้ว เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อนนะ ไปแล้ว รู้ว่าเจ้าของกลัวไปเลย ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้สูงๆลูก นะ มีอยู่ตัวเดียวที่เข้ามาทักทาย นู่นไปแล้วไปอยู่ข้างบนนั่นแหละ นะเดี๋ยวซูมใกล้ๆนะ โอ้ดูไปไกลอย่างสูงเลย นี่แหละครับ งูเขียวพระอินทร์ว่าอย่างนั้นนะ โอ้ โชคดีแล้วฮึบชึบอ่ะคือดูเขาเกาะกิ่ง ระวังอย่าตกมานะ ไม่มีอะไรทำ <laughs> โอ้ยนนนนนน โอ้ดูเขาเลื้อยอยู่ ไหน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 ซูม โอ้หนอ อย่าตกมานะ ตกมา อยู่ตรงนั้นแหละ เมื่อกี้มาเขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ <laughs> อยู่ในกระต๊อบที่เรานั่งพักนี่แหละครับแล้วก็พอเจอเราพยุ พอหงกหัวมาแต่ตอนนี้นู่นไปอยู่บนต้นกิ่งไม้อยู่บนต้นพยุงนู่น ชึบชึบระวังตกมานา อยู่ข้างบนนั่นแหละ เนาะ เข้าสวนอย่างนี้นะครับถือว่าสวนยังไม่สะอาดนะครับยังรกๆอยู่ก็ต้องหารองเท้าบูทใส่เนาะ หารองเท้าบูทอ้าวนกมาละ ทั้งนกทั้งงูมีมาหมดเลย ไม่ได้เข้าสวนหลายวันเลยนะครับเนี่ย <coughs> เดี๋ยวต้อง รดน้ำต้นไม้แล้วนะครับ แห้งเลย สิ่งสำคัญนะครับเวลาเข้ามาก็ นี่เลยครับ รองเท้าบูทนะครับ ก็เคาะๆก่อนนะครับเผื่อ เจอผู้ไม่หวังดีอยู่ในรองเท้านะครับ ต้องใส่รองเท้านะครับ ป้องกันสัตว์มีพิษเนาะ รองเท้าบูทต้องหาใส่นะครับเวลาเข้าสวน ต้องยึดความปลอดภัยไว้ก่อน เมื่อก่อนผมเป็นคนกลัวงูนะครับตอนนี้ <laughs> เจอเขาเห็น คือเขา ให้ทำอะไรให้เรารู้ว่าเขาอยู่แถวนี้ครับเราก็โอเคเราก็ต้องระวังเวลาเข้าสวนทีนะครับผมก็ต้องเดินค่อยๆ แบบย่างกรายแล้วก็ด้อมๆมองๆเผื่อเขาอยู่บนตามกิ่งไม้ตรงไหน นะครับเผื่อถ้าเขาเห็นถ้าเราเห็นเขาในตำแหน่งที่เขาอยู่ครับเราก็ไม่กลัวนะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือ อย่าฆ่าอย่าตีเขานะครับ อย่าตีเขานะครับ แค่นั้นเองครับอยู่ร่วมกันไป <sighs> นะปลื้อเลย <laughs> ใหญ่เหนื่อยเตอ <laughs> นี่ครับนางแย้มก็กำลังออกดอกเลยนะครับนางแย้มอู้ยุง เข้ามาปั๊บยุงมากัดเลยยุงเยอะนะครับนางแย้มนะครับ นี่ครับครีปลาวานก็กำลังแบบนี่ครับแทงใบมาเพิ่มอีกแล้วนะครับ โอเคเลยนะครับ นนมองไปเห็นเขาอยู่บนต้นไม้เลยต้นพยุงนะอยู่ตรงนั้นแหละนะไม่ต้องลงมา เดี๋ยวลองซูมดูสิจากนี้ไปฟืบ ชึบ นั่นนะกำลังเลื้อยอยู่เลยครับเดี๋ยวครับ เห็นไหมฮะนี่ถ้าสังเกตดูตรงนะฮะตรงกิ่งไม้เลยนะครับกำลังเลื้อยเลยนะครับ ชึบ ถ้าท่านตาดีๆนะครับก็จะเห็นงูนะครับ ความยาวก็สักเมตรกว่าๆเนี่ยแหละครับนะ ลำตัวใหญ่ก็ประมาณนิ้วโป้งเราเนาะ เมื่อก่อนเขาจะมีอยู่2ตัวนะครับ น่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียเขาว่าเคย featuring แล้วผมก็ถ่ายลงช่องนะครับ นี่คือธรรมชาติสุดๆแล้วครับเขาลงมาแล้วกำลังจะลงมาแล้ว กระดิกหัวจิ๊ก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 เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยผมซูมเอานะครับเพราะผมก็ กลัวกล้าในการถ่ายนะครับกลัวนกจะจิกลงมาแล้วลงมาแล้ว ดูที่เขาลงมาแล้วลงมาแล้ว สงสัยใหญ่ผมถ่ายคลิปฝากคุณผู้ชมหรือเปล่าลงมาแล้ว <laughs> ลงมาแล้วครับงูลงจากต้นไม้นะครับ นี่ครับมาถ่ายทางนี้ โอ้ยไปไงลูก ถ่ายรูปหน่อยถ่ายคลิปหน่อยลูก ชึบโอ้เป็นคนใจกล้าครับถ่ายคลิปกับงู งูอยู่บนต้นไม้ ไม่ไปไหนเลยอยู่ในสวนนี้เหรอลูกฮะ อยู่ก็อย่าทำอันตรายกันนะ นะลูกนะอยู่ไป บ๊ายบาย